สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาลงสปังกี้ดิดได ครั้งที่แล้วใช่ไหมที่เรา สามารถหาสปังกี้เบรดสามดิดไดให้เจอใช่ไหม เดี๋ยวผมจะมาลองสปังกี้เบรดสี่ดิดไดเฮ้ยฉากด้านหลังมันไม่เหมือนเบรดสามดิดไดเลยโอเรียนตัวแรกก่อน โห นั่นเสียงอะไรอ่ะ เวดดี้ อ้าว เออเสียงเป็นอย่างนี้เหรอ นี่ใครนะ เกอ อ่ะ ทำไมไม่เอาฉาบออกล่ะ เฮ้ ตาเขย่าด้านในฉาบ อยู่นั่นแหละโคฟันบอด เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ยฟันบอดเป็นอะไรอ่ะ นี่ไข่นี่ ไวนิเลียเหรอ อ้า ตาโบเลย นี่กวย อ่ะ ไม่เหมือนแล้ว เสียงเปลี่ยนนะ เอ่อ วัด เสียงเคาะประตูเหมือนเดิม กระนด เฮ้ย อ่ะไม่เหมือนแล้ว เฮ้ยเหมือนนิดนึงนะ นี่ โอ เอ็กซ์ เฮ้ย เฮ้ยโคตรหลอนโคตรหลอนโอเอ็กซ์คนนี้ใครสกายโห เฮ้ย เสียงก็เหมือนเปลี่ยนสีนะ อันนี้ใครวะมิสเตอร์ อา เป็นพระอาทิตย์ที่ปัญญาอ่อนมากที่สุดนะ แล้วก็แบบเนี้ยละ เฮ้ยขยับตาได้ด้วยอันนี้เหมือนผมเล่นในด้านเนี่ย นี่ไข่นี่ เดอร์เบิล อ่ะ เอ๊ะ เอาควันมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยเรากดตัวตรงตรงนี้ไม่ได้อ่ะเหมือนเหมือนตอนที่เราใส่อ่ะ นี่ไข่ อ่ะมิสเตอร์ทรี นี่ซิมอนใช่ เฮ้ย เดี๋ยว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 เสียงกับเดอร์เบิล เดี๋ยวฟังดูใหม่นะ อ่ะ เดี๋ยวรอแป๊บ เออ นั่นแหละเสียงเหมือนกัน เออ เสียงเหมือนกัน เทนเนอร์ เฮ้ย มิสเตอร์ฟันคอมพิวเตอร์ อ่ะ จอขาวอย่างเดียว เวนด้า อืม ไปเลยเวนด้า <laughs> เวนด้าเลือดเต็มตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวดูใหม่นะ แน่ มันเอาเพลงมาจาก เฮ้ย แม่งโคตรสวยเสียงโคตรน่ากลัว เจวิต ทำไมไม่เอาหมวกขึ้นมันก็เหมือนเดิมแล้วเนี่ย ต่อไปสุดท้ายแล้ว นี่ใคร มิสเตอร์แบ็กเหรอ เดี๋ยวเคยเห็น เอ้ย น่ากลัว ออกไปเลย เดี๋ยวลอง เมโลดี้กันไหมว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นะโอเลนกอดอน โค เอ้ย มัน มันแบบเสียงผสมกันน่ะ เพลงไม่เท่ากัน ไออย่างนี้ เงี้ แล้วมันจะมีอะไรบ้างมิสเตอร์แบ็คผมไม่กล้าใส่เลยเพราะว่ามันมันมีปากเจ็บอะไรแบบนี้ ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามผมด้วยนะ จะได้มีคนเยอะๆ